ว้าวอัปเดตรอบนี้เหมือนว่าจะมีปลาใหม่เข้ามาแล้วตกอีกแล้วนะครับผมเรายังไม่ได้เจ้าโมบิดิกแต่ว่าเหมือนจะมีปลาใหม่เข้ามา สองสาม ตัวไหมครับผมก็ดูครับเริ่มที่เจ้าเอ่อนี่ก่อนละกันก็คือเจ้าปลานีโม่ครับนี่ครับก็ดูครับตัวแรกครับ อ่ามันชื่ออะไรวะ อ่านยากมาก
Fishito Clownito.
อ่าชื่อนี้แหละครับผมตัวที่สองเลยก็คือเจ้าพับฟ้าบอลนะครับผมก็เออตัวนี้เลยคาวาอี้ครับหน้าตาเหมือนคนดูที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นั่นเองครับประมาณนี้เลย ตัวต่อมาก็ดับเบลลอดก็อดครับผมเป็นแรปเปอร์ครับยังเจครับผมตัวนี้อ้วยก็ดูครับตัวนี้มีเล็บรูปด้วยเหรอ <laughs> เออเป็นแรปเปอร์ปูครับผมโอ้โหเท่จ้ารูปนี้เหมือนคนดูที่กำลังดูคลิปนี้แล้วก็ไปออกเดทครับผมใส่ชุดอย่างนี้ใช่ไหมครับน้องจริงๆตัวหมาเดี๋ยวนี้เราได้เกือบครบแล้วนะคนดูครับขาดแค่เจ้าพวกปลานะฮะแล้วก็เออเจ้าดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็ยังไม่แลกครับส่วน secret ตัวนี้ไม่รู้มันคือตัวอะไรเนาะเราก็ยังไม่เห็นครับคุณดูครับหรือว่ามันคือตัวนี้ว่าคุณดูครับมันตัวอะไรเนี่ยครับคุณดูใครรู้คอมเมนต์ครับไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวประมาณนี้นะเอาว่าเดี๋ยวเราไปเอ่อรอตกปลาเลยก็แล้วกันนะครับผมฮะไป let's go เงาเราโอเคมาแล้วเหมือนว่าตอนนี้เออเรดิโอทีมันไม่มาเหรอครับผมทำไมมันกลายเป็น น้ำจืดทำไมกลายเป็นน้ำใสนะครับผมคุณดูครับไม่กลายเป็นเออเส้นเล็กต้มยำเนาะอันนี้ ตกปลาครับรอครับผมคุณดูว่าวันนี้เราจะได้เจ้าโมบิดิกหรือเปล่าแต่เป้าหมายของเราคือการตามหาปลาใหม่ทั้งหมดนะครับผมคุณดูโมบิดิกก็ถ้าได้ก็ดีอะครับผมถ้าได้ก็ดีครับ
Los Tralaleritos.
ฮ่าฮ่า สตอส
Tralalero tralala.
อ่ายังไม่ได้ครับมันต้องได้แหละคนคนดูอย่างน้อยถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องหาซื้อเอาแต่ผมว่า มันต้องได้บ้างแล้วมันก็น่าจะไม่หายากเท่าเจ้าโมบิดิกหรอกใช่ไหมครับใช่ไหมคนดูเจ้าปลานีโม่ไม่หนูโบย่านะครับผมไป ขออนุญาตเวียนครับอ่าสูตรนี้มันคือสูตรตกปลานะครับผมเพื่อสร้างอะไรไงไม่บอกแล้วมาแน่ครับ มาแน่ครับ โอ้โหกดนานอย่างนี้อย่าบอกนะว่าใช่ อ่ะเปล่า
Grancello Storytel.
ว้ามาจริงด้วยครับคุณดูครับเจ้าปูยังเจครับคุณดูเรียบร้อยครับมาแล้วครับผม เต้นอยู่ด้วยวะ
Tralalelo tralala.
ฉลามมาครับ ฉลามมาว่ะถึงไม่ได้อยากได้ว่ะอะต่างต่า โอ้ทูน่ามาครับโอ้อยากกินเห็นทูน่าแล้วอยากกินเออปลานะครับอยากกินแซลมอนอยากกินซูชิโร่ใครเคยกินบ้างครับคุณดูอร่อยหรือเปล่าผมว่าจะไปกินเสาร์นี้ครับใครว่าอร่อยคอมเมนต์เลยครับผมซูชิโร่
Trulimero trulicina.
แต่ว่าไม่รู้ว่า
Trippi troppi troppa trippa.
จะหมดกี่บาทนะครับผมคุณดู อยากกิน อยากกินซูชิมึงเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้นี่ตกปลาต่อ มาได้ไหมได้หรือเปล่า ได้ไหม โอ้โอเคมาครับผมซูชิโร่โอ้โหปลาปกระปูขายเหรอครับบ้านเต็มครับ เสี่ยวเหมือนกันนะคุณดูครับเสี่ยวขายผิดเหมือนกันนะเออแต่ตอนนี้เราก็ได้สองตัวมาแล้วคุณดูครับตัวที่หาง่ายเหลือแค่เจ้าปานีโม่ครับผมคาฟิตหรือว่าเออปลาการ์ตูนนั่นเองครับตกต่อครับมา แม่หนูโบย่าแม่ปานีโม่
Bananita Dolfinita.
โอ้โดฟินมาผมรู้ว่าพี่ไอ้เป็นคนดีทำเกิดใหม่ใน map Camo Brainrot ให้หน่อยได้ไหมครับโว้ สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับคนเลวมาแล้ว น้องชายน้องชายตัวอะไรมาขี่หลังนะครับน้องลิงหรือว่าผมไม่ได้อยากจะซื้อตัวหรอกครับผมเพราะว่าเรามีแล้วแต่ว่าพี่ถูกใจตัวขี่หลังน้องมากเลย <laughs> ตัวอะไรอะตัวอะไรขี่หลังครับน้องชายถ้าท่านสัตว์ป่าหรือเปล่าใช่ไหมโอ้ช่วยทำบ้านเหรอเอาตรงนะครับน้องพี่ก็ไปหายืมคงหายืมเขาเหมือนกันครับผมพี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะนี้ใจนึงอยากทำรับเหมากิจการสร้างบ้านต่อแต่ว่าพี่ก็มีไม่ครบเหมือนกันครับน้องชายยังไปหายืมเขาอยู่เลยว่ะโอ้ยเหมือนน้องชายจะขาดตัวเดียวแต่ว่าพี่ก็มีเหมือนกันครับน้องขาดตัวอะไรก็ไม่ได้บอกด้วยนะไม่มีครับแม้มีข้อความเสียงมาด้วย
พี่ครับพี่ว่าสองตัวต้องจ่ายเท่าไหร่ครับพี่ พี่ครับพี่ พี่ครับพี่ พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ยน้องน้องทำอะไร เฮ้ยอย่าร้องครับน้อง เฮ้ยเป็นไรครับน้องร้องทำไมอ่ะเป็นไรครับน้องชายร้องไหมอ่ะเป็นไรครับน้องเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครมีเจ้าปลานีโม่กันเลยครับผมก็ดูครับน้อยมากครับผมพยายามจะหาอยู่ น้องชายคนนี้ก็ไม่มีครับหาต่อครับหลุดนี่ผลิตภัณฑ์ร้อยร้านเดียวพอใครมันบ้าเอาตัวเองไปใส่กรอบวะก็ดูครับมันมีด้วยแหละครับโอ้ พุทธคุณสามร้อยเหรอตัวนี้เออเราสุ่มได้แล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะเป็นต้องเอาแล้วนะก็ไม่เป็นไรครับน้องโอ้ยตัวเยอะมากครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวเราตามหาอยู่ดีนะเจ้าเอ่อปลาโลมาอุ้ยมีเสียงด้วย
พี่ครับพี่สนใจ ตัวนาฬิกาเป็นตัวจักรยานไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับน้องพี่อยากได้เจ้าปลานีโม่อ่ะ
สามร้อยเอ็มครับสามร้อยเอ็ม
อ่าสามร้อยล้านนะก็คือตัวนี้นะเออไม่เป็นไรครับน้อง
พี่ครับแลกกับทำบ้านก็ได้ครับผมขาด
โอ้ย
สามตัวครับบ้านน้ำครับ แลกกับตัวสามร้อยเอ็ม
โอ้ยคุ้มนะคุณดูแต่ประเด็นคือเราไม่มีตัวครับผมคุณดูครับตัวทำบ้านโอ้โหเสียดายจัดสามร้อยล้านแรกตัวทำบ้านคุ้มนะครับผมบ้านพี่ก็หายืมเขาเหมือนกันครับน้องน่าเสียดายมากคิดดูนะคุณดูสามร้อยล้านแรกทำบ้านคุ้มแน่นอนครับแต่ประเด็นก็คือเราแล้วนะครับผมคุณดูครับไม่มีครับไม่มีตัวทำบ้านครับเพราะว่าก็ยืมเข้ามาอะไรแล้วนี่โจรอีกแล้วเหรอวะโจรแม่งเยอะจังวะน้องๆที่ดูคลิปนี้ก็ระวังโจรตัวปงตัวปลอมกันด้วยนะครับผมก็ดูครับแต่จริงไม่น่าโดนโกงกันนะครับผมก็ดูครับก็ถ้าดูจากผู้ติดตามอะไรพวกนี้ก็น่าจะรู้ว่าตัวโกงแต่ถ้าเกิดน้องเจอตัวปลอมแล้วก็
ครับ
เชื่อพี่น้อง หาเองรู้ว่าเป็นโจรแล้วก็เป็นตัวปลอมแล้วก็บิดมาเลยครับน้องให้มันล่องอะน้องเอ้ยเออเว้ยหกเหตุผลที่คุณโดนโกงครับ เหตุผลแรกก็คือ คุณโง่ครับอ่าโอเค หากคุณโดนโกงแล้วก็คุณโง่ <laughs> โอ้โหเหตุผลที่สองก็คือ คุณเชื่อใจคนอื่นจนโดนบิดและมาลองอ่าเหตุผลสองครับ เหตุผลสามก็คือ เพราะคนขายฉลาดกับคุณ <laughs> แม่งเหมือนตอกย้ำซ้ำเติม เหตุผลที่สี่ก็คือเออเพราะคุณไม่ยอมกลางเอออันนี้ก็จริงนะครับผมคุณดูครับ ถ้าเกิดคนที่เราทำการเทรดนั้นก็หากไม่มี social credit มากพอก็ควรจะกลางนะฮะแต่ก็มันก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะเพราะว่าบางทีก็เป็นกลางแบบจะฉากมันก็มีนะครับผมใช่ไหมคนดูก็ลองดูฮะเหตุผลที่ห้าคือเพราะความไม่เช็คความเรียบร้อยของ ไอ ดี อ่าใช่ครับผมจะเทรดใครก็ต้องเช็คโปรไฟล์ก่อนนะครับผมคุณดูฮะว่าเป็นตัวจริงอะไรงี้หรือเปล่าหรือว่าแม่งเหลี่ยมอะไรงี้นะครับผมเหตุผลที่หกก็คือเลิกพูดคำว่าตังแค่นี้ยังจะเอามาเป็นข้อตัวของคนโง่ต่อให้มันราคาถูกแต่ถ้าเกิดโกงหลายคนแล้วก็มูลค่ามันก็สูงนะครับผมจงจำไว้ความโลภทำให้คุณเสียเงินฟรีเอาล่ะมองหน้าแมวตัวนี้แล้วก็จงจำและนำไปใช้เฮ้ยตกใจส่งอะไรมาเนี่ยครับน้องอะไรอีกแล้วเนี่ยนี่เนี่ย
อันก็พี่ สามตัวเท่าไหร่ก็พี่
ไม่มีครับน้อง <laughs> พี่ไม่มีตัว พี่ก็ไปหายืมเขาเหมือนกันครับน้องชายเอาล่ะตอนนี้ในสุดเราก็เจอแล้วนะครับผมคุณดูครับก็เป็นปลานีโม่ครับปลาโอ้ ในสุดเราก็เจอครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วแหละครับผมซึ่งน้องยังไม่นอนก็เราจะให้ราคาพิเศษไปกันแล้วกันน้องน้องทำมาแต่กี่โมงวะกว่าจะเลื่อนแชทเจอครับคุณดูครับบ่ายสี่ใช่ไหมคนดูโอ้โหอย่างที่บอกคือแชทมันเยอะมากนะครับผมแนะนำว่าทักซ้ำครับเพราะว่าแชทวันหนึ่งก็หลายร้อยหลายพันนะครับผมเดี๋ยวเราให้ร้อยหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครูให้ราคาพิเศษนะเพราะว่าไหนๆน้องก็นอนดึกเหลือเกินแล้วก็ต้องการตัวนี้ด้วยนะครับผมคนดูครับให้พิเศษเลยระหว่างรอน้องชายเข้ามาเราทำการเคลียร์ของในบ้านกันแล้วกันนะครับผมคนดูครับโอเคโอ้โหใครอะ เดี๋ยวนะใช่เป็นน้องชายเปล่าน่าจะมาแล้วไหม ไม่น่าใช่นะครับผมเอ็งใครนี่น้องเดี๋ยวก่อนนะน้องชายอยู่นี่และนี่ใครอ๋อใส่เสื้อไอเบอร์ด้วยปกติแล้วเราต้องแบนน้องๆคนที่ขายปลานิโมเดี๋ยวก่อนเอ็งใครนี่ผมมาแค่นี้แหละครับไปแล้วครับ <laughs> มีใครโอเคครับน้องปกติแล้วเราต้องแบนนะครับผมถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟมั่วซั่วแต่ว่าใส่เสื้อไอเบอร์ให้อภัยครับผมไปครับ เหมือนว่าน้องชายจะเน็ตกากงั้นเออเดี๋ยวเราขอขนแล้วกันนะครับผมคุณดู ยืนแข็งนานแล้วครับขออนุญาตขนแล้วกันนะ ไปครับปลานีโมว่าเรียบร้อยครับในที่สุดเราก็ได้มาทีครับเป็นปลานีโมขี่จักรยานนั่นเองครับโอ้ เป็นปลานีโมล่างหน้าตัวตลกนะครับผม เอาละเรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบใจมากน้องว่าแต่น้องชายตกยังไงให้ได้พี่ขอพี่ขอสูตรตกยังไงให้ได้หรือต้อง <laughs> เลือกขโมยมาเปล่าใช่แหละครับน้องเบ็ดเจ็ดสิบห้าล้านเหรอโอ้ก็น่าสนใจไว้ค่อยลองดูกันแล้วกันนะครับมาครับเรามาลองกันแล้วกันเนาะสำหรับสูตรน้องชายเลิฟเจ็ดสิบห้าล้าน โอ้ผิดอันอันนี้ครับบาย มาต้องลองตกดูหน่อยว่าว่าจะเป็นยังไงครับ Let's go มาโอ้โหตกไวมากครับ
Trippi troppi.
สวยครับปลาหมอคางดำ ก็ตกไม่ได้บ้างไม่ได้บ่อยนะครับผมก็ดูครับก็ คลิปนี้ไว้แค่ละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ดูได้แล้วปานิโมกินนี่พอแล้วครับ โมบิดิกก็ยังไม่มาครับก็ดูบ๊ายบายครับ แม่ยังส่งมาอีกแล้ววะเฮ้ย
เฮ้ยครับพี่ พี่พี่เลิกทำบ้านแล้วเหรอครับ
พี่ไม่ได้รักทำบ้านน้องพี่มีตัวทำบ้านครับพี่ก็เสียใจแต่พี่ก็คงทำได้แค่นี้แหละล่าน้องโอเคครับบ๊ายบาย